เอาละค่ะไปที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอกันทรรักษ์บ้างนะคะ เพราะว่ายังมีทหารและกองกำลังสุรนารีที่ยังคงตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณหน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะ แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้าชมผาหมออีแดง ส่วนเรื่องของการก่อสร้างบ้านเรือนใหม่ให้กับชาวบ้านภูมิซรอนนั้นก็คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะคะโดยทหารช่างและช่างก่อสร้างก็มีการเร่งเก็บรายละเอียดของการก่อสร้าง แล้วก็ทาสีบ้านหลังใหม่ให้กับชาวบ้านในชาวบ้านภูมิซรอนตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนเจ็ดหลังที่ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยความคืบหน้าในการก่อสร้างตอนนี้เนี่ยเกินกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว และคาดว่าน่าจะก่อสร้างเสร็จทั้งหมดและมอบให้กับชาวบ้านได้ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะ ส่วนบ้านเรือนหลังอื่นๆที่ได้รับความเสียหายทางทหารช่างก็กำลังเร่งทำการซ่อมแซม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเสร็จและประชาชนสามารถกลับเข้าไปอาศัยได้ตามปกตินะคะ ส่วนเรื่องของขวัญและก็กำลังใจเนี่ยตอนนี้บอกว่าชาวบ้านภูมิซรอนนั้นเขามีขวัญและก็กำลังใจดีขึ้นกว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าหลังเหตุการณ์สงบมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็มีการเก็บกู้วัตถุระเบิด และลูกกระสุนปืนใหญ่ออกจากพื้นที่ทำการเกษตร ก็ทำให้ชาวบ้านบางส่วนนะคะ เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้ว ส่วนบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนั้น แม้จะยังไม่มีเหตุปะทะเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีกองกำลังทหารกำลังสุรนารีตรึงกำลังที่บริเวณหน้าด่านทางอุทยานเช่นเดิมค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นไปชมที่ผาหมออีแดงได้ค่ะ
ค่ะก็ดีใจกับชาวบ้านกันทรลักษณ์ด้วยนะคะทหารก็ไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้ใหม่นะคะพี่น้องแต่แค้นนี้ยังไม่ได้รับการชำระเลยพี่น้องฮุนเซนสั่งทหารยิงระเบิดมาตูมตูมตูมบ้านเราเนี่ยนะคะสุดท้ายเราต้องเอาเงินของเราเองเงินภาษีของประชาชนเนี่ยเอาไปช่วยเหลือพี่น้องคือจริงๆแล้วก็ ยินดีที่จะมอบให้ท่านเพราะว่าท่านได้รับความเดือดร้อนคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วใช่ไม่ใช่แต่ตามหลักแล้วเนี่ย ใครทำอะไรไว้ก็ควรจะชดใช้ในสิ่งนั้นใช่ไม่ใช่คะ คนที่มันยิงระเบิดมาตูมตูมบ้านเราเนี่ยก็คือกัมพูชาเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต้องเอาเงินที่เขามีเนี่ยมาซ่อมแซมให้กับเราถูกไม่ถูก กำนันตำบลเสาธงชัยเนี่ยนะคะกำนันวีรยุทธ์ใช่ไหมนะ
ใช่ จะไปฟ้องศาลโลก
ก็จะฟ้องจะฟ้องขอ สามพัน ล้านบาทนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจคนที่เสียชีวิตไปคนได้รับบาดเจ็บคนที่บ้านเสียหายต้องฟ้องมาให้ได้ สามพัน ล้านบาทกำนันบอกว่าถ้าจะสู้กับกัมพูชา ต้องเอาจริงถ้าจะเกิดสงครามก็ต้องเกิดส่วนเรื่องความสัมพันธ์เอาไว้ที่หลังแต่คิดว่าคงไม่ทันเกิดสงครามเพราะว่าแค่เราขึงขังขึ้นมากัมพูชาก็ฝ่อแล้วนี่คือคำพูดของกำนันตำบลเสาธงชัยนะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่า ในตอนแรกนั้นกำนันบอกว่าจะเข้ามาหานายกรัฐมนตรีขอให้เป็นตัวตั้งตัวตีในการฟ้องศาลโลกแต่ก็ดูเหมือนว่าถ้าเข้ามาเนี่ยนะเรื่องมันก็คงจะจอดอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐสภานั่นแหละใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ตอนนี้กำนันไปฟ้องเองหรือยังนะ
คือเขาบอกว่าจะเข้ามามอบให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้เป็นผู้ดำเนินการฟ้องศาลโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากวันนั้นแล้วข่าวคราวก็เงียบหายไป เราคงก็ต้องมากระตุ้นเตือนนะคะ ทางด้านของรัฐบาลเองหรือว่าหาช่องทางในการที่จะให้กำนันเสาธงชัยนั้น มีช่องทางที่จะไปฟ้องศาลโลกได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านรัฐบาลชุดนี้ เพราะว่าถ้าผ่านรัฐบาลชุดนี้อย่างที่น้องแพรบอก เรื่องคงไม่ไปถึงไหนแล้วค่ะ
พี่มาร์คฝากไปถึงพี่มาร์คหน่อยนะคะพี่มาร์ค เอ่อที่พี่มาร์คพูดกับเราไว้ที่ศูนย์กีฬาเนี่ยพูดว่าอย่างไรพวกเราจำได้แม่นยำใช่ไม่ใช่ ถ้าแม้ผมทำให้เสียดินแดนไป
ผมก็ไม่สมควรที่จะเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยอีกต่อไปค่ะ
อ่า ไม่แค่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าถึงจะอยู่ในแผ่นดินนี้ก็ไม่สามารถจะเอาหน้ามาอยู่ได้ คนเราเนี่ยนะพี่น้อง คำพูดเป็นนายกายเป็นบ่าวพูดอะไรแล้วต้องทำตามนั้นต้องยึดถือสัจวาจาของตัวเองเป็นหลักคนเขาถึงจะเชื่อถือใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้าพูดถ้าพูดวันนี้อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่งมะรืนนี้อีกอย่างหนึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่ามีคนตอบแทนแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้นะพี่มาร์คจะพูดอะไรต้องคิดดีๆแต่แนะนำว่าอย่างหนึ่งพี่มาร์คเป็นยังไงเนี่ยพี่มาร์คก็แสดงออกมาอย่างนั้นพี่มาร์คจะพูดอะไรพี่มาร์คก็พูดออกมาจากใจเลยเพราะว่าการพูดออกมาจากใจไม่ต้องไปสรรหาคำพูดอะไรเพราะยังไงเราก็พูดเหมือนเดิมใช่ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ต้องมาพะวงว่าโอ้ยวันนี้กูจะเป็นใครพรุ่งนี้จะเป็นใครดีวันนี้จะพูดอะไรพรุ่งนี้จะพูดอะไรนะขอให้พี่มาร์คแสดงความจริงใจนะพูดอะไรก็พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดอันนั้นแหละประชาชนเขาถึงจะอยากเลือกพี่มาร์คกลับมาอีกใช่ไม่ใช่พี่น้อง
ไม่ได้หรอกขอตอบแทนได้ไหมนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวไม่สมกับฉายาดีแต่พูดค่ะ
ค่ะ อ่าล่ะไปดู